ลุงมาได้เลยลุง
ผมได้เงินพี่ผมมีกำลังใจเลย
เยโด
สามสาม
กูทีเดียวอ่ะ กูอยากตึง
สามเจ็ดเจ็ดครับ
เฮ้ยเสียงใครวะ เฮ้ย
สามสี่ห้า
คนโกงเปล่าลุงโกงลุงโกง
โกงพ่อมึงอ่ะ
โกง
โกงควยอะไร
โกงไปไม่เห็น
ไม่เห็นเฮียอะไร
สองห้าห้า
ไอ้กูว่าแปลกๆว่ะ
มาแล้วเว้ยเอาไป
สามสามครับ
สามเจ็ดเจ็ดครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคกู
ผมขึ้นครับ
เฮีย กูไม่ตกกูไม่ตก
ปีนมาปีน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 เร็วปีนเร็ววัยรุ่นวัยรุ่นปีนเร็ววัยรุ่น
โอ้โหใครรักไก่ครับใครรักไก่
มีคนรักไก่ครับแอดมินมีคนรักไก่ครับ
ไม่เฮียผมขึ้นมาก่อนเฮีย
ผมอยากโดนโลกอ่ะ
โอ้
เฮียโอ้เฮียเฮียโอ้
ลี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 อันนี้ความมันลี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 
ผมขึ้นได้สองรอบเลยเพราะเงินกำลังใจจากพี่ผมครับ
เฮ้ยพาเขาไปขี่ฮอกันปะสวัสดีครับ เฮ้ยพาเขาไปขี่ฮอกันปะ รถถังอะรถถังอะรถถังอะ เฮ้ยเดี๋ยวบอกแอดมินให้จัดดีกว่าว่ะ
เฮียนี่มาก่อน
มามามาแท็กมาแล้วแท็กมาแล้วแท็กมาแล้ว
สามเจ็ดเจ็ดครับ
เลขเอ่อ
ไม่ใช่ที่เดิม
โอ้ยอีกแล้ว
ความอีกแล้วอ่ะ ใช้น้ำหนักเกินไหมเนี่ย
ใช่ มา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 ไม่มีความรอบนี้ไม่มีความ
สามเจ็ดเจ็ดครับ สามเจ็ดเจ็ดครับสามเจ็ดเจ็ดครับ
หนึ่งศูนย์ห้าครับหนึ่งศูนย์ห้า
สามเจ็ดเจ็ดครับ ยังไม่ได้เลยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าแซงกันเฮ้ย
ไม่เห็นได้เลยอ่ะ โอเคครับ
ครับเจ็ดเจ็ด
คนเยอะเอเเท่าไหร่หรอ
อย่าขึ้นมายิงอย่า
ได้เลยเนี่ยตัวอ้วน
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยี่
กาคุณโดน
เก้าหก
เลขแปดครับผม
เลขเจ็ดครับเฮียเลขเจ็ด
ขับรถออกไปเลยขับรถออกไปเลย
สามเจ็ดเจ็ดครับสามเจ็ดเจ็ดครับสามเจ็ดเจ็ดครับ
เก้าหก
เฮียเลขเจ็ดเฮียเลขเจ็ด
สามห้าสาม
สามเจ็ดเจ็ดครับสามเจ็ดเจ็ดครับสามเจ็ดเจ็ดครับ
สามห้าสามครับ
ห้าสิบเจ็ดครับ
เจ็ดครับเฮียเจ็ดครับ
แปดสิบเจ็ดครับ
สามเจ็ดเจ็ดครับสามเจ็ดเจ็ดครับสามเจ็ดเจ็ดครับเฮียเฮียสามเจ็ดเจ็ดครับสามเจ็ดเจ็ดครับสามเจ็ดเจ็ดครับเฮียเฮียสามเจ็ดเจ็ดครับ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 ขอบคุณครับ
โดนบิดไปรอบโดนบิดไปรอบหนึ่ง
โอ้จบ
ก็หมดแล้ว
โอ้ยโดนเกียร์
ลุงโดนเนิร์ดแน่
ไปเลยนะ
โดนเนิร์ดแน่
ไปเลยไปเลยไปเลยไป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 
อะไรไป
ไม่ไม่ใช่ไอ้นี่ไปรถดิไปด้วยดิ
ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
ผมก็มาไม่รู้เหมือนกัน
ขอให้ ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
รถมึงอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะแล้วลุงไม่เล่นอะไรธนาคารธนาคารเหรอ
เพิ่งมาได้เดี๋ยวรอไอ้ดอปไอ้นี่แท็กซี่กูลืมไปกูไปแท็กซี่ยังวะ
ไม่ไรครับ
เสร็จแล้ว
ไปกันนั้นเลยเดี๋ยวไปกันอ่ะลุงนะก็
ไปพากูไปหน้าแท็กซี่แป๊บนึงเดี๋ยว ไอช้างมันตายเหรอวะแท็กซี่อยู่ด้านหลังไอเซิร์ฟไปไหนเนี่ยไปไหนด้านหลัง
แท็กซี่ไง
ด้านหลัง
อ้าวแล้วมันพิซซ่า
ไอช้างมันตายมั้งวันนี้กูรู้สึกว่าเห็นตัวมันเลเวลสี่สิบหรือมันหรือใช่มันหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ของ
มันเขียนมันเขียนว่ามันเขียนว่าโล่พลังงานหนึ่งหมื่นสองพันโดนวันโดน headshot วันเดียวตาย เหมือนกูเห็นมันเขียนในในในหัวข้อชื่อมันอะต้องไปดูอ่ะ
มันกากลูกพลังงานนะมันกากเชื่อผมดิ
แต่กูไม่เคยโดน one shot ตายนะ
มันกาก
กูไม่เคยโดน one shot ตายอ่ะ แสดงว่ามัน boost level เว้ยมึงเข้าใจป่ะมันมันเล่นแบบแบบสิบหกตลอดอย่างเงี้ย
ตายยังไงก็ตาย
รอรอรอ
เหมือนเหมือน
เฮ้ยมึงไปเข้าแท็กซี่ดิมึงไปเข้ากดเข้าแท็กซี่ดิ
ทำไมอ่ะ
ไปกดเข้าดิ airdrop
ไหนอ่ะ
อ๋อใช่เหรอผมกดออกเหรออ๋อเนี่ยไปขับรถอาชีพ
แท็กซี่มันตี้อะไรนี่มันตี้ยังไง
ไม่รู้อ่ะต้องถามคนที่เล่นเล่นอ่ะ
ฮะอะไรครับลุง
แท็กซี่มันตี้ยังไงอ่ะ
แท็กซี่อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเข้าไปมันจะเปลี่ยนเลย
มันเปลี่ยนชุดให้เลยครับ
ใช่ แล้วก็มันจะห่างกันได้ไม่เกินคนหนึ่งแท็กซี่กับพิซซ่า
อ่าอ่าอ่า get get
อันนี้คือเปลี่ยนมาแล้วจากตอนแรกคือเท่าไหร่ก็ได้
โอ้ยไอ้เหี้ยแท็กซี่อย่างเยอะไปเป็นพิซซ่าดีกว่าไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กเปิดรถมาดิ
ไปเด้ไปเด้
ไอ้เหี้ยแท็กซี่อย่างเยอะเลยแท็กซี่สิบสิบเจ็ดคนน่ะ
รถตรงไหนอ๋อตรงนี้
เฮ้ยเราต้องกดออกก่อนเราต้องไปกดออกแท็กซี่ก่อน
ตี้ดูดิ
ฝั่งหนึ่งวะ
อะไรวะ
ฝั่งนู้น
อ้าวผมไม่เห็นที่ผมรถบอลลูน
ไปเลยไปเลย
อยากลองอยากลองโอ้โหถ้าเป็นตัวทีเป็นตัวอีที่อย่างเท่เลยเนี่ย A C E หนึ่งศูนย์ห้าโอ้โหเป็น A C E
แต่โคตรกากมันมีรถคันหนึ่งขับสามร้อยกว่าอยู่แล้วนะ
ผมว่าผมว่าพี่เอกต้องมีอะไรในใจอะแน่นอน
เออ
สามสี่สามห้าเป็นสว่างสว่างทุกเมือง
ใช่
ไม่โคตรเต่าอ่ะบอกว่าสี่สิบมันดิ
เอาไป
ลุงครับขอแชร์ลูกพวกหน่อย
ได้ครับ เชี่ยอย่างเยอะ เยอะอย่างเยอะ
ขอบคุณครับ
ชูเพื่อนนะชูเพื่อนนะชูเพื่อนนะทุกคนชูเพื่อนนะ มัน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 เต็มมีคนอ่ะมันเต็มมีคนอ่ะ
มันเสมอเสมอกันนะครับ
คนมา ไอ้จริงมึงใช้อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ทองเหรอ
สนับเดียว
ไม่มึงสนับอะไรสนับทอง
สนับสอง
เออมึงไปต่อยคู่
ลุงสวัสดีครับ
เออ
ไปต่อยคู่
ที่มึงมั่นใจ
ได้ลูกพี่มึงไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยบ๊อบเนี่ยจัด
เอ้าไอ้บ๊อบมันอยู่กับลุงเหรอ
ไม่กูไม่เห็นหัวมันเลยไอ้เหี้ย
เอ้าเฮียไม่ใช่แล้ว
แปลก
แปลก
ไอ้สัตว์เวลานอนมันน่าจะหลุดโลกอ่ะไอ้เหี้ยบ๊อบอ่ะ เมื่อไหร่จะตีสามมาอยากรู้อนาคตไม่แต่เขาไม่ปรับทันทีนี่เซิร์กใช่ป่ะ
อ่าเออใช่เห็นเขาบอกว่าแฟนบอยเกมวีเขามาบอกผมอยู่เขาบอกว่ามันประกาศเสร็จแล้วอาทิตย์หนึ่งมันถึงจะ
โอ้ยเหี้ยได้เล่นนานอยู่
ได้เล่อีกอาทิตย์หนึ่ง
ไม่ตอนเนี้ยไอ้ไอ้ที่มึงไปดูอะ damage ลั่นๆอะมันมันมันรีด mana ยังไงเซิร์กไม่เข้าใจอะ
ไม่มันเล่นมันไม่ใช่แบบนี้เงื่อนไขในการเล่นสายลุงคือ มันมาดานชุดเดียวคือต้องตาย มันไม่มันไม่มันไม่เติม mana กันเข้าใจปะคือสมมติว่ามีพันหนึ่งก็คือลูดตายเลยห้าสิบ
แล้วมันต้องรูดยังไงอะ
อ่ะก็ต้องทำของเพิ่ม
ต้องทำอะไรวะ
เอาจริง
ตอนนี้กูเหลืออะไรอะ
ลุงลุงต้องทำเป็นเคออส
เหรอ
คือตอนแรกอ่ะชุดแรกอ่ะที่ตีมันอ่ะบอสมันจะมีโล่พลังงาน
อ่า
แต่ถ้าลุงทำเคออสมันจะตีทะลุโล่
และและที่มันตีกันขนาดนั้นมันมันมันทำยังไง มันทำแบบมือของเคออสเหรอ อ๋อมันทำ chaos ทั้งหมดเลยเหรอ
เคออส มันต้องทำใช่มันมันมันสายนี้มันต้องเสริม chaos
อ๋อโอเค
มันถึงจะมันถึงจะโหด
อ่าอ่า
ไม่งั้นไม่งั้นมันไม่แรง
โอเคงั้นกูต้องหาจิวใช่ไหมจิว chaos
อ่าลุงต้องเอาจริงๆอ่ะถ้าโหดจะจัดเลยนะตอนนี้โหดจะจัดต้องหาสารกันสีขาวไว้แล้วแล้วลุงจะเก่งสัตว์
แล้วเอาไปทำอะไรไปไปอ๋ออัพอัพโนดเหรอ
ไปเจิมสร้อย
โอเคเดี๋ยว
ไปเจิมสร้อย ไปเจิมสร้อยแล้วจะเก่งเก่งแบบเก่งเนี่ยผมว่าสี่แสนน่าจะถึงอ่ะ
อ่า
ถ้าถ้าลุงทำได้อะ
อ่า
น่าจะตายไปเลยอะบอสอะ
ขวดเดียวเหรอ
ใช่มันใช้แค่สีขาวขวดเดียวที่ต้องมีอ่ะอันหนึ่งเราหา
โอเค เดี๋ยวจัดให้น้อง
จัดเลยสี่แสนได้
แล้วแล้วไอ้ไอ้ไอ้ที่มึงใส่ไอ้เม็ดที่มึงใส่อยู่ต้องซื้อไหม
อ่ามันต้องซื้อนะจริง
โอเคเดี๋ยวซื้อ
แต่มันจะมีหรือเปล่าในตลาดมันต้องดู
ไปไปไปทุกคนทุกคนลุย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 ชุบเพื่อนนะชุบเพื่อนนะชุบเพื่อนนะ ชุบเพื่อนนะชุบเพื่อนนะ
ครับลุง รักเพื่อนนะรักเพื่อน
รักเพื่อนนะรักเพื่อนนะโอ้ไปแล้วหนึ่ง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 
ไอ้ตัวเองนะ
ล่ามไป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 สนับไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแท็กซี่ไม่ไหวแท็กซี่ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไปหนึ่งไปหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งไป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 หนึ่ง ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง ไปหนึ่งไปหนึ่งตายเยอะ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 จัดตายเยอะจัดตายเยอะจัดตายเยอะจัด ตายตายหนึ่ง โอ้ยยังไม่ตายเหรอ โอ้ยยังอยู่ที่สุขจัด จะหมดแล้ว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 
โอ้ย โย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 
โทษโทษเพื่อน เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย สวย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 เลยตัวเดียวชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
อุ้ยไม่ต้องสวน
ชุบเพื่อนด้วยอย่าให้เพื่อนนอนนานเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้เล่น
เออโอเค เอ้า
ไล่ชุบเพื่อนหน่อยไล่ชุบเพื่อนหน่อยไล่ชุบเพื่อนหน่อย
หมดแล้ววะ
มาแล้ว
ขอบคุณครับ
แล้วเราก็เก็บเหรอแย่งกันเก็บ
มันสุกปะ
มันจะสุ่ม drop ครับพี่
เฮ้ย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 มันมันมันขึ้นชื่อเปล่าว่าใครได้อ่ะ
สุ่มดรอปสุ่มดรอป เอาขึ้นขึ้นขึ้น
โอเค
โอ้ยสนับสองมันแรงอยู่วันนี้
แรงอะไรอ่ะมึงต่อยสองคนนี่ไม่แรงก็บ้า
มดกัดไอ้เหี้ยสนับอะไอ้สัตว์กูไม่รู้สึกเจ็บเลย
เออ นั่น
มันมีอีกปะมันมีอีกปะไอ้ดอกอะ
ตีสองตีสอง
แท็กซี่เหรอ
ใช่หรอ ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจัด เก็บอย่างนานไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้ ไม่ไม่ได้ได้โอ้ เดี๋ยวนะวันที่สิบห้าเราเริ่มลั่นแล้วใช่ป่ะวันที่สิบอีกสองวันใช่ป่ะก็ผมหยุดกลับมาพอดีพัดเข้าแล้วก็รันทียาวๆนะ น่าจะถึงประมาณตีสามตีสี่ได้อะถ้าฝั่งนั้นมันเล่นสุดอะ ถ้าถ้าเล่นกันอะ ขอเล่นสักสองสามร้อยใบอะ
โอ้ยไม่ได้วะ ไม่ได้อะ
ไข่ได้วะนะไข่อะมันได้อะไรวะ
ได้เว้ยผมได้ผมได้ผมได้
เฮ้ย
มันได้อะไรอ่ะ
มึงดี
ผมได้เป็นเป็นฟ้าห้าเม็ดนะครับแล้วก็ไวเบห้าอันนะครับ
อุ้ย
อีกไปห้าเลย
เฮีย
ได้ได้อะไร
เห็นบอกเอาขึ้นบก
เศษมันเป็นเศษนะมันเป็นเศษห้าอัน
ใช่
อ๋อเซบายเบ ตีหนึ่งครึ่ง แล้ว เที่ยงคืนเดี๋ยวกูต้องไปเซิร์ฟก่อนเที่ยง